ปัญหาหลักเลยนะครับผมที่กองเรื่องอะไรนะปัญหาหลักของกองนี้ครับมันเป็นปัญหาหลักจริงๆอันนี้
เอ่อ ปัญหาหลักก็คือ อาหารการกินของกองเราครับ
ใช่มัน
ทำไมอะเขาเลี้ยงเราไม่ดีเหรอไม่เคยดูแลน้องเลยเหรอน้องเป็น
เนื่อง ไม่ใช่ครับ
ไม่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 ใช่ครับไม่ใช่
นักแสดงใหม่ทำไมถึงไม่เคย
เขาเขาเลี้ยงเราดีเกินไปครับเขาเลี้ยงเราดีเกินไปครับ
เนื่องจากมัน เนื่องจากมันดีเกินไปครับผมมันกินจนบางทีพุงมันออกครับผม
เลย นี่ครับ
กล้องแพนไป
ดูได้ครับ
ดูครับดูครับ
ปัญหาของพวกเราส่วนใหญ่คือเราต้องถอดเสื้อต้องควบคุมดูแลสุขภาพกัน
เออ
ก็ต้องกินค่อนข้างควบคุมแต่มากองทีไรก็เราก็จะเจอ
ใช่ ใช่ ไม่เคยควบคุมเลย
ของอร่อยตลอด
ไม่มีเลย
เพื่อยืนยันว่าอาหารกองถ่ายอร่อยจริงๆ บอกเลยว่างานนี้พี่กัปตันภูทะเนศและพี่เฟรชอริสราบ่นทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชม ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอา เพราะห้ามใจไม่ให้ทานอาหารสุดอร่อยในกองถ่ายไม่ได้ค่ะ
เอาคุณหลวง
ครับ
คุณหลวง
มาเช็คครัวซะหน่อยขอรับ
ได้ข่าวมาว่าครัวที่นี่อาหารดีเยี่ยมมากเลยจริงหรือไม่จริงขอรับ
อร่อยมากครับนี่ต้อง
น้ำหนักขึ้นไหมคะ
ต้องต้องคุมอ่ะ จริงๆต้องคุมจริงๆเพราะว่าไม่งั้นไม่งั้นไม่ไหวเพราะที่กับข้าวอร่อยจริงๆครับ
อืม ค่ะ
นี่ต้องเอากลับบ้านนะ
เอากลับบ้านเอาไปเอาไปไหนคะ
เอาไปทานกับเอาไปฝากแม่ครับ
โอ้คือวันนี้พี่กัปตันหมดแล้วไงคิวคิวพี่กัปตันหมดแล้วถามว่ากลับไปมือมือเปล่าไหมไม่ต้องออกกลับบ้านกับข้าวกลับไปด้วยแล้วถ้ามันไม่อร่อยจริงอ่ะก็ไม่เอาถูกไหมคะ
หมดเร็ว จริงๆใช่
ค่ะเอาพี่เฟสอลิสลา นี่ยังไม่อิ่มอะฮะ
ไม่เติมนี่นี่นี่มาเติมนะเห็นไหมเห็นไหมอร่อยอร่อยจริง
อ๋อที่เขาร่ำลือกันว่ากับข้าวกองนี้อร่อยนี่คือเป็นความจริงเลย
ผมว่าคือเขาสามารถทำร้านอาหารได้เลยครับ
อืมไม่ได้เราต้องไม่ปล่อยไปพี่กัปตัน
ก็แต่อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไป
<laughs> อยู่กับเราก่อน
ใช่
แต่นักแสดงพี่
นี่ไง
คุณผู้ชม คุณผู้ชมที่ดูอยู่
ใส่เอาสูงแล้วนะ
อย่าเข้าใจว่าเฟรชอริสราตั้งครรภ์
พี่บอกว่า
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่
พี่บอกว่าพี่ต้องคุมอ่ะ ถ้าไม่คุมมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะ
เอางี้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่กัปตันเดี๋ยวให้พี่กัปตันรับอาหารก่อนหนูขออนุญาตคุยกับพี่เฟรชนะคะขอบพระคุณพี่กัปตันค่ะเชิญเลยค่ะพี่กัปตันก็ยืนยันแล้วพี่เฟรชถามจริงๆเมนูโปรดมีไหมพี่
เชิญเชิญเลยครับ ครับผม
เมนูโปรดของป้าเขาทำต้มยำอร่อยมากเลยนะ
อ๋อแซ่บเลยใช่ไหม
แล้วโอ้โหนี่นี่อันนี้ก็อร่อยมากเนี่ยปลาดุกเนี่ยมันเหมือนผัดแบบพริกแกงใต้อ่ะ
ค่ะโอ
นี่สอง้จานแล้วนะพี่กินสองจาน
ที่อยู่ในท้องพี่เหรอ
ใช่แต่แล้วต้มยำนี่ถ้วยที่สองของพี่
ไม่สามารถสื่อสารได้ว่ามีสัตว์ลงไปตายในท้องพี่เฟสกี่ตัวแล้ว
มันตายก่อนมันอยู่ในท้องฉัน
โอ้โหแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะให้เห็นหลักฐานคามือคุณกัปตัน
พี่การไปไหนอ่ะ ไหนบอกว่าคุมไง
เอาไปฝากแม่ที่บ้าน เขาอร่อยไง
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคนี่ยืนยันคุณผู้ชมถ้าไม่อร่อยไม่เอากลับบ้านแน่นอนขอให้โชคดีค่ะเดินทางปลอดภัยขอให้เจริญอาหารค่ะ
ถามพี่อีกนานไหม
อ๋อหนูหนูรบกวนเวลากินของพี่ใช่ไหมคะขอโทษค่ะเชิญเชิญพี่เฟสค่ะ คือเราก็อยากจะรู้ไงว่าอ้าวอาหารมันอร่อยจริงหรือเปล่าที่เหล่าดาราเขาพูดมากล่าวอ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือน้ำลายนำแล้วไง ชิมสินึกออกปะมันต้องชิม
ขออนุญาตนะคะ ต้มยำสักขอต้มยำสักถ้วยได้ไหมคะพี่
กุ้งเยอะๆ <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวค่อยมาตักข้าวแล้วก็อาหารอื่นๆนะคะ <laughs> นี่ต้มยำที่เขาว่าเรื่องลือขึ้นชื่อหรือเกิน เฮ้ยแซ่บเวอร์อ่ะ อ้าวต้องกินปลาดุกอีกอ้าวพี่เฟสบอกให้กินปลาดุก
แม่ นี่แค่มื้อหลักนะคะบอกเลยว่าดารากองถ่ายละครเรือนร้อยรักเนี่ยเขาเจริญอาหารกันดีดีนี่ยังไม่นับมือยิบย่อยไงคุณผู้ชมอ่ะเราไปดูมือยิบย่อยของพวกเขากันค่ะ
ยำมะนาว
ตอนแรกฉันก็
เอาสะใจ
เราสะใจ
ตื่น บางทีจะหลับอ่ะ เจอเมนูตูมตามเขาเลิศมากเลยเนี่ย
อันเนี้ยเนี่ย
สว่างเลย
กินจุบจิบกินจุบจิบกินจุบกินจิบกินจุบจิบ อาหารว่างไม่ได้มีแค่เมนูแซ่บๆนะคะเมนูทานเพลินประเภทที่ทานกันได้ทุกเพศทุกวัยก็มีค่ะ
ดูแลคุณแม่ด้วยนะลูก
ครับ ใช้เล่น อ่ะมา เดี๋ยวใครช่วยเอาไอ้เปลือกออกจากริมฝีปากให้หน่อยนะ
กินจุบกินจิบกินจุบจิบ เห็นพี่ๆนักแสดงละครเรือนร้อยรักเขากินได้กันขนาดนี้เราก็น้ำลายไหลเอ้ยเราก็สบายใจนะคุณผู้ชมเนาะว่าแล้วก็ไปหาข้าวเที่ยงกินกันดีกว่าค่ะทุกคน
กินจุบกินจิบกินจุบจิบ